สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะ มาแล้วกับพลังงานชาวราศีพฤษภค่ะ เรามาดูกันว่า ในชีวิตนี้ของชาวราศีพฤษภนะคะ คุณจะต้องเจอเรื่องใหญ่อะไรที่สุด ในชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภ ทุกๆท่านค่ะ ชาวราศีพฤษภทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ชาวราศีพฤษภ ในที่ในชีวิตนี้ที่คุณจะต้องเจอเรื่องที่ใหญ่ที่สุด คือเรื่องอะไร เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตที่คุณจะได้เจอ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภค่ะ สิบไม้เท้า หนึ่งถ้วย เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณชาวราศีพฤษภค่ะ ขอพลังงานชาวราศีพฤษภ Justice นะคะ เรื่องที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับคุณ The Chariot Temperance อัศวินดาบ เก้าดาบนะคะ King of Cups ชาวราศีพฤษภค่ะ ห้าถ้วย ทำไมต้องแปดดาบ เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็ เยอะนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณเจอเรื่องราวที่เยอะมากๆ หนึ่งไม้เท้าค่ะ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีพฤษภนะคะ เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยที่คุณต้องเจอคือ สิบไม้เท้า คือความเหนื่อย ความลำบาก นะคะ ที่ต้อง ที่ต้องรับ ที่ต้องเจอ การแบกรับกว่าจะถึงจุดหมายปลายทาง กว่าจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ภาระหน้าที่การแบกรับ การเดินหน้านะคะ นี่คือสิบไม้เท้า คือการหนักของไม้เท้าถูกไหมคะ แบกไม้เท้า ไปตามทาง เจอ เจอสิ่งที่จะต้องเผชิญ เจอภาระหน้าที่สิ่งที่ลำบาก ทำให้คุณได้เรียนรู้ระหว่างทาง หนึ่งถ้วย คือการเริ่มต้น เหมือนกับว่าในชีวิตของคุณนะคะ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ในชีวิตต้องเจอศึกหนัก ต้องเจออุปสรรค ต้องเจอเอ่อความภาระหน้าที่กว่าจะที่จะกว่าที่จะไปถึงจุดหมาย แต่ว่าสิ่งสิ่งนั้นมันทำให้คุณได้เริ่มต้น มันทำให้คุณได้มองเห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้ว่าคุณจะท้อ ถึงแม้ว่าคุณจะมีอุปสรรคอะไรในชีวิต ท้ออะไรก็ตาม แต่คุณมีความสุขในตัวเอง คุณเป็นคนที่อึด คุณเป็นคนที่อดทน คุณเป็นคนที่หนักแน่น หนักเอาเบาสู้ จะทำให้คุณได้เห็นการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต เห็นบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆในชีวิตเสมอ นะคะ มัน มันเป็นพลังใจบางสิ่งบางอย่างของชาวราศีพฤษภเช่นกัน เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณได้มานั้นได้มาจากการภาคเพียรเพียรพยายาม ความเหนื่อยนะคะ ความอึดอดทนสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวคุณเองนะคะ แล้วก็ได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่ดีกว่า ได้เห็นหนทางสิ่งที่ดีกว่า ได้ให้คุณได้หาค้นหาความสุข ของตัวเองอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานการเปลี่ยนแปลง ให้คุณเป็นเหมือนกับว่าคุณเป็นคุณเกิดมาเพื่อเติมเต็มความสุขของตัวเอง เกิดมาเพื่อที่จะเป็นผู้นำเพื่อจะ ที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก ทำในสิ่งที่คุณชอบ สร้างทุกสิ่งอย่างด้วยลำแข้งของตัวเอง สร้างความยุติธรรมในตัวของตัวคุณเองนะคะ สร้างสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะเดินหน้าต่อไปในชีวิตของคุณยังไง คุณไม่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ความเท่าเทียม ความยุติธรรม ความที่สิ่งที่คุณจะได้มานั้นเกิดจาก เกิดจากความดีงามของคุณนะคะ ความดีงามการสร้าง การเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้น ทุกสิ่งทุกอย่าง เหมือนกับว่าบางทีบางครั้ง ช่วงชีวิตของคุณเป็นบางสิ่งบางอย่างที่มีใครเข้ามาเหมือนกับให้คำปรึกษาหรือว่า support คุณด้วยนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนอาจจะเป็นใครบางคนนะคะ ที่เข้ามา แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงของคุณ ในเรื่องของการเดินทาง เดินทางไกลนะคะ การในเรื่องของการทำเรื่องของภาษา การเรียนรู้ภาษานะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนเกิดขึ้น ยิ่งคุณได้เดินทางไกล ยิ่งคุณได้ออกไปไหน บางที่ ได้การเดินทางเข้ามา ทำให้คุณได้รับข่าวดี ทำให้คุณได้มีโชคในเรื่องของการเดินทาง มีโชคเรื่องของคนแดนไกลทางไกล มีโชคเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ บางอย่างเหมือนกับว่าไพ่ไม่ต้องการให้คุณอยู่กับที่อยู่กับนิ่ง แต่คุณให้คุณได้หา energy อะไรใหม่ๆกับตัวเองอยู่เสมอ แล้วก็สิ่งที่คุณจะได้มานะคะ ได้มาจากน้ำพักน้ำแรง ได้มาจากความภาคเพียรเพียรพยายามจริงๆ เพราะว่าเป็น The Chariot Temperance แล้วก็อัศวินดาบ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน เป็นรถ เป็นอะไรก็ตาม สู้ แล้วก็ต้องมีความเหนื่อยล้า ต้องมีเหงื่อออก ต้องมีการเหนื่อย การท้อ ถึงจะได้สิ่งนั้น การประสบความสำเร็จนะคะ ความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตที่เกิดขึ้น ความรักความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน เผชิญก็คือเรื่องของความคิดมาก เผชิญเรื่องของความกังวลในตัวเอง ความคิดเยอะของตัวเองนะคะ แล้วก็อุปสรรคสิ่งต่างมากมายที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความเจ็บความเสียใจ ปัญหาต่างๆในชีวิตมากมายที่คุณได้พบเจอ แต่มันจะทำให้คุณได้รู้สึกว่าได้เรียนรู้กับสิ่งสิ่งนั้นไป ได้เรียนรู้แล้วก็เป็นคนใหม่ คนที่ดีกว่า เป็นเวอร์ชั่นใหม่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะ ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อตัวเองนะคะ ความรักความเสียใจยิ่งคุณ ยิ่งคุณเข้าหาความรัก คุณจะยิ่งเจ็บ คุณจะยิ่ง รู้สึกว่าไม่ ไม่ใช่ตัวของตัวเอง คุณจะเจอความรักที่เป็นคู่ที่ใช่คู่แท้จริงๆ ใครที่เป็นความรักที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าตกต่ำ ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกข์ ทำให้คุณรู้สึกมีปัญหา ดิ่งคุณลง จมไปกับความทุกข์ นั่นคือความรักที่ไม่ใช่ นะคะ คือเรื่องใหญ่คือเรื่องของความรักที่เจอเหมือนกัน แต่ถ้าอย่างที่บอกค่ะ คุณต้องอึดอดทนเพื่อที่จะตัดสิ่งนั้นไปให้ได้เลย อะไรที่ทำให้คุณดิ่งจมลงไม่ว่าใครก็ตาม คุณจะต้องตัดสิ่งนั้นไป เหมือนนะเหมือนกับว่าในชีวิตของคุณผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาอย่างเยอะแยะมากมาย ในชีวิตของคุณให้คุณได้ตัดกับสิ่งที่ไม่ดี คนที่ไม่ดีออกไป สิ่งลบออกไป หาสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเอง ใครที่เข้ามาทำให้เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นคู่ชีวิตที่ส่งเสริม เป็นคู่ชีวิตที่ใช่ เขาจะแสดงความรู้สึกเคารพคุณให้เกียรติคุณทุกอย่าง ซื่อสัตย์ทั้งต่อหน้าแล้วก็ลับหลังในเรื่องราวของความรักนะคะ คุณจะเจอใครที่เขามี ทั้ง โซลเมทที่เข้ามาทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจในเรื่องราวของความรัก แต่คุณต้องเข้มแข็งตัดจบให้ได้ แล้วคุณจะเจอสิ่งที่ดีกว่าที่คุ้มค่ากับการรอคอย ศึกหนักในชีวิตของคุณทำให้คุณได้เรียนรู้และเติบโตและก้าวกระโดดในเรื่องของความ ความสุข การประสบความสำเร็จ การไขว่คว้าทุกสิ่งอย่างด้วยลำแข้งของตัวเอง แน่นอนคุณต้องเจอผู้คน คุณต้องรับกับปัญหาแล้วก็อารมณ์บางสิ่งบางอย่างในตัวเอง นะคะ แล้วก็คุณมีเกณฑ์ได้พบเจอคู่ต่างชาติ คู่ที่อยู่ไกลแดนไกลจากคุณ คุณได้พบเจอคู่ที่เป็นคู่แท้คู่ชีวิตของคุณ ที่เป็น soul connection ของคุณ คู่ของคุณมาพร้อมกับความจิตใจดีนะคะ ชอบทำบุญทำทานเป็นผู้ให้ เป็นคนอบอุ่น friendly ดูดีมีเสน่ห์ เป็นคนที่มี sixth sense มีความอบอุ่น มีความเป็นผู้ใหญ่ค่ะ อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะ ชาวราศีพฤษภ หรือว่าถ้าไล่เรียกกันก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนจิตใจดีจริงๆ เข้าใจ แล้วก็เป็นคนที่รับฟังผู้อื่น เข้าใจผู้อกผู้อื่นได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอคนที่เขาอบอุ่นแสนดี แล้วก็มีเสน่ห์ เข้าใจคุณ ปลอบคุณได้ คุณจะรู้สึกว่าคุณมีบ้าน คุณมีความสุข คุณมีความอบอุ่นในเรื่องราวของความรัก คือคุณจะเจอใครที่เขา ดูแลและก็ take care คุณดี อ่อนโยนกับคุณนะคะ ถ้าคุณ เอ่อเจ็บและเสียใจหรือว่าชีวิตของคุณเป็นคนที่แข็งๆตรงๆดื้อๆเงียบๆนิ่งๆนะคะไม่ค่อยแสดงออกอะไรแต่คนคนนี้เข้ามาจะทำให้ให้คุณรู้สึกว่ากล้าพูดกล้าแสดงออกกล้าที่จะเปิดเผยหัวใจเพราะเขาจะเป็นคนอบอุ่นและอ่อนโยนกับคุณมากๆถ้าเป็นความรักนะคะแล้วก็เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าคุณกับเขา ผูกพันกันมานานแสนนานคือได้พบเจอพบรักกับคนที่ใช่คู่ที่ใช่กับคนที่คุณรอคอยจากแรงดึงดูดแรงอธิษฐานแต่กว่าที่คุณจะได้พบเจอเขามันคือ เจอความเจ็บความเสียใจมาจนกระทั่งท้อในชีวิตเลยกว่าที่จะได้พบเจอกับเขานะคะในเรื่องราวของความรักนั่นเองคือการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของคุณนำพาให้คุณได้พบเจอกับเขาคนนั้นการตัดจบอะไรอย่างเด็ดขาดแล้วก็การเป็นโสด เป็นโสดกับตัวเอง นานๆมากๆจนคุณหวงความโสดคุณจะได้พบเจอกับเขาคนนั้นซึ่งเป็นคู่แท้ที่ให้เกียรติกันและกันนะคะ แล้วก็ ในเรื่องที่คุณต้องเจอคือศึกใหญ่ของชีวิตก็มีนะคะ justice คือการประนีประนอมนะคะเรื่องราว toxic ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นแต่ว่ามันทำให้คุณได้ ได้เปลี่ยนแปลงบางอย่างได้เข้าใจชีวิตมากขึ้นเข้าใจชีวิตว่า คุณอาจจะเข้าใจว่าคนเราเป็นแบบนี้สังคมนี้เป็นแบบนี้คนคนนี้เป็นแบบนี้ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นถ้ามันไม่มีอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นคุณอาจจะไม่รู้ว่าคนคนนี้ คนคนนี้เขา เขาคิดร้ายกับคุณหรือว่าคนคนนี้เขาไม่ได้จริงใจกับคุณนะคะคุณอาจจะเจอคนที่เขาไม่จริงใจ หรือว่าคนที่เข้ามาหลอกใช้คุณ อันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีพฤษภนะคะ ก็ คุณอาจจะ ให้ใจใครหรือว่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายบางอย่างในอดีตที่ผ่านมานะคะแต่พอคุณเติบโตขึ้นคุณจะรู้สึกว่า เข้มแข็งมากขึ้นในสิ่งสิ่งนั้นมันจะเป็นภูมิต้านทานจิตใจของคุณให้เข้มแข็งแล้วก็หนักแน่นมากๆนะคะเพราะว่า เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณพบเจอคือประสบการณ์ ที่มันหนักหน่วงมากๆจริงๆนะคะกว่าที่จะเป็นคนที่เป็นคนใหม่การเติบโตครั้งใหม่ในชีวิตที่เกิดขึ้นเพราะว่าสิ่งที่คุณได้มานั้นมีแต่เรื่องราวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยความอึดอดทนความเข้มแข็งความหนักแน่นสร้างทุกสิ่งทุกอย่างด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะสร้างทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะเป็นผู้นำของครอบครัวเป็นผู้นำของบุคคลรอบข้างด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงาน คิดเองสร้างเองนะคะ ทีนี้การเริ่มต้นการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นการตื่นรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณความรู้สึกพลังงานนะคะที่คุณมีความเชื่อมโยงกับใครบางคนที่คุณรอคอย บางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาทำให้คุณได้รู้ได้สอนนะคะ เหมือนกับว่าถ้าคุณเจออะไรบางอย่างเป็นสิ่งลบๆหรือว่าอะไรความแตกต่างอะไรก็ตาม ลองสวิตช์มาเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงคุณนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์และบางบางเหตุการณ์หรือทุกอย่างเลยมันสอนให้คุณได้ได้เห็นมุมมองบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆในชีวิตเพื่อที่คุณจะได้ก้าวเข้าสู่สิ่งที่ดีกว่า หรือว่ามองมุมมองเป็นพลังงานบวก เพราะว่าคุณจะได้เจอสิ่งลบลบๆแล้วก็สิ่งที่อะไรที่ท้อใจมากๆ ความลำบากอะไรก็ตามทำให้คุณได้เริ่มต้นสู่สิ่งใหม่สิ่งที่ดีกว่านะคะ จงนำความสุขที่คุณมีพลังงานในจิตวิญญาณที่คุณมี สิ่งดีๆที่คุณมี ความภาคเพียรที่คุณมี ความสงบในใจที่คุณมีทำให้คุณได้เติบโตและไปได้ไกลนะคะ เริ่มต้นกับชีวิตใหม่ในทุกวัน คือเหมือนกับว่าคุณเป็นสีสันเป็นพลังให้กับตัวเอง แม้ว่าคุณจะพบเจอสิ่งที่หนักหน่วงสิ่งที่ยากลำบากอะไรก็ตามวันเวลาทำให้คุณได้กลั่นกรองนะคะ ได้กลั่นกรอง ได้คิดทบทวนนะคะ ได้ตัดกับบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สำคัญออกไปในชีวิต ได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่สำคัญในชีวิตนั่นเอง ทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินผู้คนหรือว่าคนรักก็ตามนะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อมก็ตาม การโยกย้ายเดินทางเดินทางไกล การต่างประเทศ การเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องราวที่ไม่คาดคิดในเรื่องของการเดินทางนะคะ สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คุณอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณภาคเพียรเพียรพยายามมาโยกย้ายทำแล้วมันสู่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณไปเลย เช่นการงานที่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปจากที่อาจจะอยู่ที่เดิมๆอยู่วันนึงก็เปลี่ยนเรื่องของการลงทุนเรียนภาษา หรือว่าลงทุนการการเดินทางใหม่ๆในชีวิต ถ้าคุณรู้สึกว่าเปลี่ยนอะไรจากเดิมๆสู่สิ่งใหม่ๆจะทำให้คุณได้เติบโตและไปได้ไกลมากๆนะคะ เหมือนกับว่าสิ่งที่คุณทำภาคเพียรทำมานั้นมันมันส่งผลในพลังงานบางอย่างในช่วงจังหวะชีวิต ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าได้ค้นพบนะคะ จากที่รู้สึกว่าไม่เก่งอะไร แล้วทำเดิมๆทำจนกระทั่งประสบความสำเร็จเป็นผู้นำเป็นเจ้าคนนายคนได้สอบบรรจุนะคะ เริ่มต้นกับสิ่งดีๆชีวิตที่มั่นคงที่เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าไฟในพลังงานของคุณ ความเก่ง ความอึดอดทน ความสามารถของคุณนั้น ภาคเพียรความอุดมสมบูรณ์ความสุขในตัวตนของคุณนำพาให้คุณได้ประสบความสำเร็จนำพาให้ใครก็ตามที่ไม่ดีคิดร้ายกับคุณ ค่อยๆผลักออกไปนะคะ และคุณก็จะต้องปล่อยพวกเขาเหล่านั้นไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าดึงกลับมาแล้วมันเป็นสิ่งลบๆมันกระทบ กระทบส่งผลอะไรบางสิ่งบางอย่างแน่นอน แล้วก็ชีวิตของคุณไม่ได้อะไรมาง่ายๆเลยนะชาวราศีพฤษภได้มาซึ่งความภาคเพียรหยาดเหงื่อน้ำพักน้ำแรงของตัวเองจริงๆนะคะ ทุกประสบการณ์ของคุณมีคุณค่ามากๆ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเติบโตแล้วก็ไปได้ไกลไปให้สุดฝันนะคะ ปลายทางของคุณ passion พลังงานของคุณ ถ้ารู้สึกว่าคุณท้อ คุณล้ม คุณ คุณเหนื่อย คุณเจอเรื่องราวอะไรอย่างเยอะแยะมากมาย ว่าจะเป็นสุขภาพที่คุณจะต้องเจอ นะคะ สุขภาพความกังวลการนอนไม่หลับนะคะ ร่างกายต่างๆนานาที่มันเจ็บนะคะ เจ็บป่วยอ่อนๆแอดความเครียดเครียดโดยไม่รู้ตัว เรื่องสุขภาพส่งผลแน่นอน ก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะต้องดูแลนะการทานอาหารนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ หรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม ที่เจอมันก็เป็นเรื่องที่ ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเสมอนะคะ จากที่มันไม่ใหญ่มันอาจจะ อาจจะใหญ่ แต่เหมือนกับว่าใจคุณก็สู้เหมือนกันนะคะ สู้แล้วก็อดทนไม่ยอมแพ้เหมือนกัน บางทีบางครั้งก็คุณอาจจะมีพลังงานที่ดีในตัวเองมากๆ แล้วคุณก็มองกลายเป็นสิ่ง เล็กๆไปนะคะ นั่นก็คือสิ่งที่ดีมากๆ แต่ถ้าวันไหนจุดไหนคุณรู้สึกว่ามันเป็น สิ่งที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินที่มันเกิดขึ้น ก็จงมองให้มันเล็กลง เดี๋ยวมันทุกอย่างมันจะผ่านไป เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้น เกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า และหนทางที่ดีกว่า ไพ่จง ไพ่บอกให้คุณมีพลัง มี passion มีความสุขในตัวเอง ค้นหาความสุขความสงบสุขของตัวคุณเอง ค้นหา สมดุล ความสุขความอบอุ่นในตัวเอง รักตัวเองอย่างแท้จริง แล้วก็ balance นะคะ ปรับสมดุล balance นั่นแหละ เพื่อที่จะได้เติบโตในการตื่นรู้การเรียนรู้ step ชีวิตที่ อายุมากขึ้นไปนะคะ ตามลำตามลำดับการโยกย้ายสิ่งที่ดีกว่า นะคะ คุณอาจจะได้เห็นบางสิ่งบางอย่างในชีวิตที่มันมันเปลี่ยนแปลงไปในทุก ปี หรือว่าการเปลี่ยนแปลงในทุกๆครั้ง หรือว่าบางสิ่งบางอย่างที่เดิมๆ คุณอาจจะไม่คาดคิดว่าเปลี่ยนแปลงแต่สิ่งแวดล้อมบางอย่างทำให้คุณได้เปลี่ยนแปลง ทำให้คุณก้าวกระโดดไปสู่อีกแบบนึง สู่หนทางนึง สู่สังคมนึง สู่การงานอีกแบบนึง แบบนี้ก็เช่นกันนะคะ นี่คือชาวราศีพฤษภนะคะ เรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตที่จะเกิดขึ้น อุปสรรค ความเครียดความกังวลเรื่องสุขภาพ ความเสียใจ ที่เข้ามา แน่นอนทุกคนมีความเสียใจ แต่อุปสรรคความเสียใจนั้น ความเหนื่อยล้า ความท้อนั้น ประสบการณ์นั้น ทำให้คุณเติบโตและไปได้ไกลมากกว่า ทำให้คุณได้สงบ สุข ให้คุณนิ่ง ฝึกจิตใจของคุณให้เข้มแข็ง จากเข้มแข็งอยู่แล้วก็เข้มแข็งไปได้อีก อึด อึดอดทนไปได้อีก ต่อสู้กับ สิ่งที่เข้ามา เพื่อเติบโต เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอัศวินดาบ ประสบความสำเร็จแน่นอน ทุกอย่างบ้านรถเงินทองได้มานะคะ สิ่งที่ได้มานั้นจากหยาดเหงื่อ แล้วก็การลงทุนตัวเอง ไม่เหนื่อยก็ไม่ได้นะคะ แล้วก็ บางอย่างที่ฝ่าฟัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์ นะคะ ก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ ชาวราศีพฤษภเรื่องของอารมณ์ ความอีโก้บางอย่างนะ ความดื้อดื้อบางอย่างนะคะ แต่ความดื้อของคุณบางทีมันทำให้คุณประสบความสำเร็จไงนะคะ ทำให้คุณได้ค้นหาอะไรบางสิ่งบางอย่างเจอ คุณอาจจะเป็นคนที่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับตัวเอง เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับตัวเองนะ คุณอาจจะไม่ชอบอะไรที่ใครมาบังคับหรือว่าอะไรคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ดื้อเงียบนะคะ แต่ถ้าความรักเหมือนกัน เขาจะ เขาจะทำให้คุณเปลี่ยนจากความดื้อของคุณกลายเป็นคุณอยากที่จะ อยากที่จะ เขาเรียกว่าพร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะแสดงออก พร้อมที่จะกล้านะคะ เหมือนกับว่าความดื้อนั้นหายไป แต่ก็อาจจะมีดื้อบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นความโรแมนติกความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ เจอคนที่จิตใจดีเข้ามา เจอคนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกเป็นคนแข็งๆนะคะ เป็นคนที่เก็บความรู้สึกกลายเป็นคุณมีความโรแมนติกเกิดขึ้น เชื่อใจในความรักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ เป็นคู่กันจริงๆนะคะ คุณอาจจะได้เดินทางต่างประเทศบ่อยๆ หรือว่าเดินทางไกลบ่อยๆ ด้วยนั่นก็คือเรื่องใหญ่มากๆเช่นกัน คือคุณอาจจะไม่คาดคิดคาดฝันสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณทำคุณเริ่ม หรือว่าสังคมมันเปลี่ยนให้คุณได้ ได้เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ หรือว่าได้เดินทางไกล หรือว่าได้ทำงานอิสระ ทำงานเสรีอย่างที่คุณเป็นด้วยเช่นกัน อันนี้ก็คือดีมากๆเลย อาจจะมีอะไรผลักดันทำให้คุณได้เปลี่ยนจากสิ่งสิ่งนั้น เปลี่ยนจากเดิมๆอะไรที่มันยากลำบาก อะไรที่แบบเรียนรู้กับตัวเอง อะไรที่คุณรู้สึกว่าอยู่ๆก็ไม่คิดว่าจะได้ไป อยู่ๆก็ได้ไปต่างประเทศ นะคะ พอได้ไปต่างประเทศมันอาจอาจจะเป็นการเปลี่ยนจุดเปลี่ยนความคิดอะไรบางอย่างกับของคุณ อาจจะเป็นหน้าที่การงานการลงทุนอะไรใหม่ๆ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าโยกย้ายจากสิ่งเดิมๆสู่สิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่ามากๆนะคะ แล้วคุณก็แบบ เขาเรียกว่าก้าวข้ามผ่าน step บาง step นี้ไป เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างมันจะประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่าประสบความสำเร็จแล้วก็ได้ แต่อยู่การเดินทางนั้น หรือว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรนั้น มันทำให้คุณได้ ได้จุดประกายอะไรใหม่ๆเข้ามา ทำให้คุณอยากศึกษาหรืออยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติม หรือว่าเปลี่ยนโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานจากเดิมไปสู่สิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณชอบหรือว่า คุณมีความสุขกับสิ่งสิ่งนั้นมากกว่ากับสิ่งที่ทำอยู่นั่นเองนะคะ ก็คือการจุดเปลี่ยนของการเดินทางทำให้คุณได้ ไอเดียหรือว่าได้ความรู้สึกใหม่นั่นเองนะคะ นี่คือเรื่องใหญ่นะคะ แล้วก็ น่าจะพูดไปแล้วเรื่องของ toxic ประเด็นนะคะ justice ความยุติธรรม ที่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง toxic บางอย่างที่รอคอยการคลี่คลาย รอคอยการประนีประนอมนะคะอะไรแบบนี้เกิด toxic เกิดประเด็นบางอย่างในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ในบางเรื่องนะคะ แต่ก็ไม่ต้องคิดมาก ถ้าเราเจออุปสรรคเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะ ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่คอย support ให้ให้คำปรึกษานะคะ ทีนี้เรามาดู คำตอบของชาวราศีพฤษภค่ะ Unlikely Choose a new direction No need to worry ไม่ต้องกังวลค่ะ ชาวราศีพฤษภ บางอย่างไม่ได้เป็นอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณคาดการไว้นะคะ ระยะเวลามันจะไม่ใช่เลย สิ่งที่คุณได้มานั้น คุณต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันตรงไปตรงมาในการเลือกการตัดสินใจอย่างชัดเจน เพราะว่าคุณกำลังเป็นคนที่เขาเรียกว่าประสบการณ์ประสบความสำเร็จการตัดสินใจด้วยตัวเอง นะคะ เหมือนกับว่าไม่ตามคนอื่น ไม่ตามคนอื่น สมมุติว่าคนอื่นทำแบบนั้นแล้วประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะไม่ทำแบบนั้นไม่ได้ คุณจะต้องเลือกในสิ่งที่ที่ถูกต้อง เลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นตัวของคุณ ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณมีความสงบ อย่างแท้จริง แล้วทำมันไปได้ตลอด ทำมันไปได้แบบ ไม่รู้จักเหนื่อย แล้วมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จและไปได้ไกล แต่ต้องใช้เวลานะคะ เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ที่ได้มาในชีวิตของชาวราศีพฤษภไม่ได้มาง่ายๆนะคะ No need to worry ไม่ต้องกังวล เดินหน้าสู้ต่อไป มันมีสิ่งสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราเสมอค่ะ เรื่องราวบางอย่างทุกเรื่อง สิ่งลบๆ สิ่งดีๆ สิ่งบวกๆ เรื่องราวเซอร์ไพรส์เข้ามาในชีวิตเราเสมอ จนกว่าเราจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้แล้ว มันก็คือการสิ้นสุด แต่สุดท้ายเราก็ชีวิตของเราคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด การเริ่มต้นใหม่ในทุกๆวินาทีนะคะ ชาวราศีพฤษภเป็นกำลังใจให้กับคุณ คุณเจอเรื่องใหญ่เข้ามาอยู่แล้ว แล้วคุณจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ด้วยเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคอนเทนต์หน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ